สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 29 มกราคม 2567 นะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมง 16 นาทีนะ บ่าย 2 โมง อากาศเช็คสภาพภูมิอากาศแล้วอุณหภูมิ เมื่อกี้นี้ 27 องศา ซึ่งเมื่อวานนี่อากาศ เมื่อวานกับวันก่อนเนี่ยอากาศจะเย็นกว่านี้ วันนี้ก็อุณหภูมิสูงขึ้นอีก นั่นก็น่าจะเป็นสัญญาณบอกอย่างไกลๆแล้วว่า หน้าหนาวกำลังจะผ่านพ้นไปกำลังจะย่างเข้าสู่หน้าร้อน <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้หนาวมากนะ แต่ว่ามันก็อากาศมันก็เย็นสบายดี แต่ว่า <coughs> ทีนี้มันเหมือนกับส่งสัญญาณแล้วว่าโอเคแล้วล่ะ มันจะเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วล่ะ ทีนี้มันจะร้อนแล้วล่ะ เพราะว่า 27 องศาเนี่ยมันก็แบบเป็นอุณหภูมิที่แบบว่าทำอะไรมันก็จะเหงื่อออกแล้วแหละ ถ้าเป็นสัก 24 อย่างเงี้ยมันยังเย็นสบายอยู่ 21 อย่างเงี้ยก็ยังถือว่าเย็นอยู่นะ ถ้าทะลุขึ้นไปถึง 27 อย่างเงี้ย เนี่ยก็เริ่มเป็นสัญญาณแล้วว่า มันจะเข้าหน้าร้อนละเนาะ ผมมีสินค้าตัวใหม่มาแกะกล่องให้ท่านดู เป็นไม้กันสั่น เป็นไม้กันสั่นแบบเวลาเอาโทรศัพท์มาหนีบนะก็จะถือทำให้มันไม่มีการสั่นไหวอย่างเงี้ยนะ <coughs> โทษที <coughs> เป็นไม้กันสั่นแบบ 3 แกนนะฮะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า three axis นะ 3 แกน gimbal gimbal ก็คือกันสั่นนะ เป็นไม้กันสั่นนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า gimbal หรือไม่ก็ stabilizer อย่างเงี้ยนะ stabilizer ก็คือทำให้มันนิ่งกันนะ ก็สั่งมาจาก cover 2 Pro cover 2 แล้วก็ Pro C O V E R แล้วก็เลข2แล้วก็ P R O พิมพ์ติดกันเลยนะ แล้วก็จุด com นะ ก็ค้นหาได้ใน Google เดี๋ยวผมจะลงพิกัดให้นะในรายละเอียดคลิปนี้นะ ก็ติดตามได้ในใต้คลิปนี้นะ ก็ ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับร้านนะผมไม่รู้จักกับทางร้านไม่ได้รู้จักกับเจ้าของร้านไม่ได้รู้จัก อะไรกับร้าน แต่ว่า ผมก็เคยสั่งซื้อสินค้าตัวนี้จากร้านแล้วก็โอเคมันเป็นสินค้าที่ค่อนข้าง ราคาไม่แพง <laughs> ราคาไม่แพงเอาง่ายๆว่ามันราคาไม่แพงมันเป็น gimbal ที่ราคาไม่แพง ผมเคยซื้อมาแล้วตัวหนึ่งใช้มา3 ปีแล้วก็โอเคใช้ดีนะผมก็เลยสั่งซื้ออีกเป็นยี่ห้อ MOZA นะร้านนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเลยนะเป็นบริษัทจำกัดเลยนะก็ ผมคุยกับ เขาอะนะมันถ้าสั่งผ่าน สั่งซื้อทั่วไปนะเขาบอกว่า 2,290 บาทวันก่อนผมคุยพอดีมีพี่คนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย แกก็บอกว่า แกเห็นผมถือไม้กันสั่นไอ้ตัวเก่านะที่มันตัวเล็กๆนะแกบอกว่าแกขอซื้อต่อ <laughs> ซื้อต่อเลยได้ไหมเพราะว่าแกก็แบบว่าเห็นเราใช้อยู่แล้วก็แกก็มั่นใจว่า สินค้าที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นสินค้าที่ดีนะ ผม ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าผมก็กำลังจะสั่งซื้ออีกตัวหนึ่งอยู่นะงั้นพี่สั่งซื้อเพราะผมเลยก็ได้ นะ ผมก็เลยทักไปถามว่าผมจะขอสั่งซื้อ2ตัว มีราคาพิเศษไหมทางร้านก็ ทักตอบกลับมาว่าถ้าสั่งซื้อ2ตัวเขาขายให้ 4,000 บาทก็คือตัวละ 2,000 บาทนะจากตัวละ 2,290 บาทหรือว่าเกือบ 2,300 เนี่ยเหลือตัวละ 2,000 บาทค่าส่งฟรี ก็คือผมก็เลย โอนเงินไปเลย 4,000 บาทนะ ก็จะได้สินค้ามา2ตัวค่าส่งฟรีส่งโอนไปเมื่อสายๆวันเสาร์อะ วันเสาร์ที่27 มกราคม 2567 ตอนที่ไป ใส่บาตรพระที่หมู่บ้านนะหลังจากที่กลับมาแล้วก็มาโอนตังค์นะครับก็ แล้วทางร้านก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยแล้วก็ส่ง tracking ID มาให้เราติดตามสินค้าว่าตอนนี้สินค้านำเข้าระบบแล้วไปถึงไงแล้วจาก ศูนย์รับฝาก ส่งนี่นะอันนี้มันเป็นส่งมาทาง Flash Express นะบอกเลย <laughs> Flash Express เนี่ยนะก็เข้าไปก็จากศูนย์รับฝากส่งไปศูนย์คัดแยกสินค้าเรื่อยๆจนมาถึงขอนแก่นนะก็ ผมก็ติดตามมาตลอดก็ปรากฏว่าก็มาถึงวันนี้วันจันทร์ ที่ 29 มกราคม 2567 ก็คือนับจากวันเสาร์ที่ 27 นะ ก็ 28 29 ก็ใช้เวลา 2 วันนะมาถึงก่อนบ่าย 2 โมงนี่เองมาถึงเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เลยแบบ ยอมทนนั่งตากแดด เขาเรียกว่าอะไร unbox ซะเลย เพราะว่าบางทีเนี่ย สินค้าหลายตัวที่มันมาถึงเนี่ย ผมจะชอบดองไว้ <laughs> ไม่ได้รีวิวหรือก็รีวิวซะเลยไหนๆมันก็ต้องรีวิวแล้วก็ให้มันจบๆไป นี่นะ นี่เขาก็ มีติดเทปกาวอะไรมาอย่างดีเลย นี่นะฮะผมให้ดู นะ นี่นะฮะ unbox เลยนะ unbox เลยนะ นี่ เอาละ เป็นการชำแหละ <laughs> ไม่ใช่ชำแหละ เปิด unbox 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 ก็คือเปิดกล่องนั่นเอง box ก็คือกล่องนั่นแหละ unbox ก็คือเปิดกล่อง unboxing unbox นี่ ก็เอาอย่างนี้ไหม วันนี้ไม่ต้องใช้อิโต้แล้วเตรียมมาอย่างดีแล้ว ก็ เป็น กรรไกรนี่นะง่ายๆ กรรไกรนี่มันจะไม่คมเหมือนคัตเตอร์ แต่มันก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าคัตเตอร์ถ้าเนาะ คือมันไม่คมมาก แต่มันคม ประมาณที่สามารถที่จะ แกะ กล่องได้สบายๆอย่างเงี้ยนะ เปิดซะเลย จะไม่มีการตัดต่อนะ มันก็เลยอาจจะช้าหน่อยนี่ ให้เห็นเลยนะฮะ ให้เห็นเลย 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 นะ ปึ๊บปึ๊บ มันมีสินค้าอยู่สองตัวอย่างนี้ นี่ เขาก็ มีใส่อะไรนะเขาเรียกพลาสติกเยลลี่ใช่ไหม กันกระแทก สมัยก่อนเขาจะใช้เป็นฟองน้ำแต่อันนี้ก็จะมีฟองน้ำมาให้ด้วยกันกระแทกอันนี้ก็ นี่ อันนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้นะเผื่อเวลาเราจะส่งของไปให้คนอื่นแล้วก็ <laughs> ตามนี้ นี่ เอาเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ นี่ หมดแล้ว ไม่มีแล้ว ก็คือ อันนี้ก็ไม่มีอะไร แอบซ่อนอยู่ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วถือว่า จบกันละ ตรงนี้ก็เกลี้ยงแล้วเนาะ เรียบร้อย นะมันก็จะมีอยู่นี่มันมีสองตัวไง ตัวนี้2,000ตัวนี้2,000สองตัวนี้เหมือนกันหมดเลย ทีเนี้ยผมจะแกะออกมาตัวหนึ่งเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเป็นของพี่เขาเดี๋ยวให้เขามาแกะเอง ให้ ผมก็แกะออกมา <coughs> แต่ว่าการที่แกะออกมาเนี่ยมันก็ต้อง สักนิดหนึ่งตัวนี้ นี่นะ ก็จะมี อ๋อ อันนี้ warranty card date 27 มกราคม 2024 นะ Cover 2 Pro Serial Number นี่ เอาละผมให้ดู นี่มันมีเว็บไซต์อยู่เห็นไหม นะถ้าไม่ชัดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็ เบอร์โทรศัพท์ 081 969 5141 081 969 5141 แล้วก็ ไลน์ก็มี Facebook ก็มี แล้วก็เว็บไซต์ cover 2 Pro ไลน์ก็คือมีเครื่องหมายแอดด้วยกึ๊บแล้วก็ COVR เลข2แล้วก็ PRO พิมพ์ติดกันไปเลย เดี๋ยวผมจะลงให้ ไม่เป็นไร จะลงใน <coughs> ใต้คลิปนี้ให้ ก็ผมก็ติดต่อเขาก็ ผมไม่ได้โทรเลยนะ ผม add ไลน์ไปแล้วก็ติดต่อทางไลน์คุยกันทางไลน์ก็คุยกันโต้ตอบกัน ก็เขาก็ให้เบอร์บัญชีมาผมก็โอนเงินไป ก็ส่งสลิปให้เขาดูว่า เออโอนแล้วเขาก็ทำการส่งของมาให้ อันนี้ก็จะเป็น กางขา gimbal ปลดล็อกขาด้านบนปลดล็อกที่หนีบมือถือใส่มือถือตรงกึ่งกลางโอเคเอาไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อมันได้ใช้ ผมก็จะแกะออกมา หนึ่งตัวตัวเดียวก่อน ตัวนี้ตัวเดียวก่อนนะ โอเคหนึ่งเดียว อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันอีกตัวหนึ่งต่างหาก ของใครของเขา มีสองตัวก็ใบรับประกันสองอัน อันนี้ของพี่เขา อันนี้ยังไม่ได้แกะ เพราะว่ามันก็จะมีพลาสติกอยู่เนี่ยแสดงว่าเรายังไม่ได้แกะเห็นไหม มันก็จะมีแบบ อีกชั้นหนึ่งเลยนะเพื่อเป็นการบ่งบอกว่า สินค้านี้ยังอยู่ใน อันนี้ก็ถือว่า เพียงแต่แกะออกจากกล่องส่งของแค่นั้นเอง แต่ยังไม่ได้แกะออกจากกล่องที่ บรรจุสินค้าจริงๆเนี่ยนะ โอเค อันนี้เอาไว้ให้พี่เขาแกะเอง นะให้เจ้าตัวแกะเอง อันนี้นี่ MOZA Mini MX ตรงนี้นะฮะ เห็นนะ Foldable Smartphone Gimbal นี่นะ ละ ไม่ได้ ยังอยู่ในพลาสติกอยู่นี่ รูปร่างเขาก็จะเป็นอย่างนี้ จะแกะออกมา เมื่อกางใช้เต็มที่ก็ อันนี้เป็นด้ามจับ อันนี้เป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิด นี่ก็มือถือนะสมาร์ทโฟนใส่ได้ทุก ยี่ห้อ คือจริงๆมันต้องมีการลงแอปด้วยแต่ผมว่าผมไม่ได้ใช้แอปอะไรมาก ผมก็แค่เปิดปิดแล้วก็ให้มันกันสั่นแล้วก็กดหยุดกดถ่ายด้วยตนเอง เป็น manual แต่ว่าไอ้กันสั่นเนี่ยมันเป็นแบบ gimbal 3แกนนะอันนี้แกะออกจากพลาสติกแล้วพลาสติกอยู่นี่ <laughs> ห่อหุ้มมา อันนี้ ยังไม่แกะ อันนี้เอาไว้ของพี่เขามาเอาตอนเย็น นี่นะ ก็ <coughs> ดึงออกมาปึ๊บโอ้โห กล่องสวยงามทีเดียว ร้านนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ซื้อจากศูนย์จำหน่าย เพราะว่า บางคนเขาก็กลัวว่า กลัวสั่งซื้อออนไลน์แล้วได้ของแบบไม่ตรงปกไม่ ได้ตามที่ลงโฆษณาไว้แต่อันเนี้ยของจริงเพราะว่าผมเคยซื้อกับร้านนี้มาแล้ว แล้วก็ เขา ค่อนข้างที่จะแบบโอเค มัน เป็นของแท้นะ ประกัน นี่แกะ ผมก็เลยมั่นใจว่าซื้อมาเนี่ยตรงปกแน่นอน 100% นี่เห็นไหมอันนี้มันมีพลาสติกอยู่นี่เอ้ยมันมีเทปพลาสติกกาวอยู่ปึ๊บเปิดมาMOZA Mini MX อันนี้เป็นWelcome to use Mini MX Use MOZA to record your beautiful life บันทึก เอาไว้เก็บบันทึกความทรงจำที่สวยงามอะไรประมาณนี้ beautiful life life ชีวิตที่สวยงาม life นี่นะอันนี้ผมคง ตามเดิมผมไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ โอ้โหนี่นะ ปึ๊บก็จะจับออกมาอย่างเงี้ย โอ้โห มันมีกันกระแทกอย่างดีเลยนะเนี่ยเป็นฟองน้ำด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็น สายคล้องของมันนะ สายคล้องแล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จUSB อันนี้เป็น Type C เสียบชาร์จ เสียบชาร์จข้างๆนี้ นี่ อันนี้ก็เสียบปึ๊บ ที่ชาร์จไป โอเค อันนี้เอาไว้ก่อน <coughs> ผมมั่นใจนะว่า เดี๋ยว อันนี้ก็หมดแล้ว อันนี้ก็เป็น มีนวดเล็กๆอีกอันหนึ่ง ฉบับจิ๋วฉบับย่อย อันนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เอาไว้ก่อน แล้วก็มีอันนี้อีก อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะนี่ โอ้ นะ เป็นอีหยังเนาะบ้านี้ น่าจะเป็นขา โอ้ เป็นขามัน นี่ เป็น โอ้โห สุดยอดเลย ใส่มาในซองผ้าอย่างดีเลยนะ เออ เข้าท่าเว้ย เข้าท่าเว้ย นี่ อย่างเงี้ย ปั๊บ เออ เข้าท่า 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 นี่ อันนี้นะ ซึ่งในซองผ้าตัวนี้ยังมี ยังมี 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 ยังมีนะ ผมยังไม่ได้นั่นดู ปึ๊บ นี่เป็นแท่น เป็นแท่นยึดจับ หมดแล้วนะ ซองผ้านะ โอเค ซองผ้านี้เก็บไว้ ได้ใช้แน่ๆ เวลาไปไหนมาไหนก็เก็บไว้ในนี้ ปึ๊บ อันนี้หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ อันนี้หมดแล้วนะ ตามที่เห็นนะ หมดแล้วนะ หมดแล้วก็มีคู่มือ คู่มือแล้วก็ซองผ้า โอเค เอาเก็บไว้ในนี้ก่อนนะ อันนี้ก็ไอ้ถุงเมื่อกี้ละ ถุงที่อันเนี้ย ซองผ้าที่ใส่ขาแล้วก็ใส่ในเนี้ย เออ ใส่ในนี้ เออ เดี๋ยว อันนี้เอาไว้ตามนี้ก่อน เออ อาจจะปึ๊บ ปึ๊บ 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 ก็ นะ โอเค ใบรับประกัน ใบรับประกัน เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เอาละ unbox เสร็จแล้วก็มาสาธิตกันเลย จะช้าอยู่ใย เอาให้ โอเค อันนี้ก็เป็นสายคล้องสายอะไร โอเค เอาไว้นี่ก่อน พระเอกเราก็คือตัวนี้ มันกางออกมาอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวนะ มันมีล็อกอยู่ โอ้ มันมีล็อกอยู่นี่ มันมีล็อกกับ unlock อยู่ อันนี้ก็มีล็อก มีล็อกกับ unlock อยู่มีรูปกุญแจมีรูปแม่เหล็กนี่ เห็นไหม พยายามหมุนเบาๆนะอย่าไปหมุนแรงคือถ้ามันหมุนถ้ามันไม่ไปเนี่ยอย่าไปฝืนมัน หมุนเบาๆ ถ้าอย่างเงี้ยหมุนไปไม่ได้มันต้องหมุนมาทางนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกานะ <coughs> หมุนตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกาก็คืออย่างเงี้ยปึ๊บ นี่ตามเข็มนาฬิกา อันนี้ก็ <coughs> ขอโทษที เดี๋ยวนะ กางขา gimbal กางขายังไง180องศา เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้ก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันเข็มนาฬิกาหมุนอย่างเงี้ยนะเนี่ย เข็มนาฬิกาจะเดินอย่างเงี้ย หมุนจากซ้ายไปขวาปึ๊บจากซ้ายไปขวาเอาด้านบนนี้นะเทียบจากซ้ายไปขวาหมุนอย่างเงี้ยตามเข็มนาฬิกาอันนี้ก็เหมือนกันหันมาอย่างเงี้ย หมุนตามเข็มนาฬิกาก็หมุนมาทางนี้ หมุนมาทางนี้นะหมุนปึ๊บนี่โอเคตามเข็มนาฬิกานะ หมุนอีกปึ๊บก็180องศานี่ อย่างเงี้ยปั๊บหมุนมาเนี่ย ปึ๊บ อันนี้45องศา อันนี้90องศา ปึ๊บ180องศาถ้าหมุนอีกตรงรอบนึงก็คือ360องศาพอดีแต่มันจะได้แค่180องศานี้จบแล้ว สิ้นสุดกันแล้วเวลาหมุนกลับก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา อย่างเงี้ย จริงๆจริงๆมันต้องหมุนตัวนี้ก่อนนะ ต้องหมุนขาออกก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วค่อยมาหมุนตรงนี้ ปึ๊บโอเค แล้วก็มาหมุนตัวนี้โอเค มันมีปุ่มอยู่ on off ตรงนี้ปุ่มเล็กๆด้านล่างนี่ อันนี้น่าจะเป็นคิ้วขึ้นคิ้วลง โอ้ มันมีแบตอยู่บ้างนิดนึง แต่ไม่เยอะ กดแช่ไว้ กดแช่ไว้ก็ดับ กดแช่ไว้ก็ปิด โอเค อย่างเงี้ย โอเค ตรงนี้ Start the gimbal after installing the phone อ๋อหมายถึงว่า ติดตั้งโทรศัพท์ก่อน installing โทรศัพท์ก่อนแล้วค่อยเปิด นะมันมีสปริงอยู่ตรงนี้ เห็นไหมง้างออก ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ดันดันนี้ก็ได้ นี่โอเค ก็พยายามตั้ง balance ถ้าอย่างเงี้ย มันจะหนักไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป มันจะหนักไปทางด้านขวามากเกินไป มันก็จะ อย่างเงี้ย ปิ้ง <laughs> มันปิ้งอย่างเงี้ย มันก็ต้องดันมันทางนี้ ให้น้ำหนักมันถ่วงไปทางด้านซ้ายมากหน่อย มันก็ยังอยู่ ทีนี้มันก็หนักไปด้านซ้ายมากเกินไป พยายาม ถ่วงน้ำหนัก พยายามให้มัน balance กันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันอาจจะไม่100%แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงนี่อย่างเงี้ยได้ละ โอเค นะ นั่น นั่น เห็นไหมโอเค นี่เห็นไหมโอเคละ โอเคละ โอเคละ เนี่ย ก้มเงย โอ้ยอย่างนี้ก้ม อันนี้ก้มเงยได้เห็นไหม เห็นด้านข้างนะ ก็ ดัน ดัน ดันตรงนี้ขึ้น มันก็จะเงยขึ้น ถ้าดันตัวนี้ลง มันก็จะ คว่ำหน้าลง แช่ไว้ ถ้าดันขึ้นปึ๊บ มันก็จะเงยหน้าขึ้น นี่ ตัวนี้นะ โอเค ตรงนี้ ทีนี้ถ้าดันไปทางซ้าย มันก็จะหมุนไปทางซ้าย ถ้าดันไปทางขวา มันก็จะหมุนไปทางขวา ก็แค่นั้นเอง มันก็มีซ้ายขวา ซ้ายกับขวา ขึ้นกับลงกันแหละ แต่ถ้าเราถืออย่างเงี้ยปั๊บ เห็นไหมมันก็จะนิ่ง เห็นไหมมันจะรักษาระดับของมันไว้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองถ่ายดู เดี๋ยวนะ ปิดก่อน ปิดก่อน เปิด จะลองถ่ายดูเลย แล้วก็จะเอาผลจากตรงนี้มาให้ท่านได้ดู โอเค เป็นอันนี้นะ เป็นวิดีโอ เดี๋ยวนะ โอเค เอาละ ผมจะลองถ่ายนะหนึ่งสอง นี่เห็นไหม มันจะรักษาระดับไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะเห็นไหม โอ้โห ถึงเราจะเอียงสมมติว่าเราจะเงยขึ้นให้มันเงยขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็เงยมันเงยหน้ากล้องขึ้น ดักหน้ากล้องลงอย่างเงี้ยโอเค ปรับปกติคนถ่ายอย่างเงี้ย แล้วก็ เราเอียงเห็นไหม เราคือเอียงไม้เนี่ยมันยังรักษาระดับ horizontal หรือว่าภาพแนวนอนอยู่ horizontal steady ก็คือรักษาระดับ ในแนวนอนอยู่คือรักษา ระดับแนวนอนให้มันขนานกับพื้นโลกนะ โอเคอันนี้มันกันสั่นเวลาเราเดินถ่ายอย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย นี่ ส่วนเรื่องวิธีการ ใช้งานนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ ให้ท่านเข้าไปดูได้นะโอเคทีเนี้ย นี่เห็นไหม โอ้โหสุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวผมจะหยุดนิ่งไปตรงนี้ก่อนปึ๊บ ตรงเนี้ยปกติเนี่ย มันจะมีต่ออย่างเงี้ยแต่ตรงนี้มันไม่มีตรงนี้ มันไม่มีตรงด้านล่างแต่มันจะไม่อยู่ตรงนี้ หมุนตรงนี้ หมุนมันจะมีอันนี้เป็นฝ่ายตัวผู้ตัวผู้ก็คือ อันเนี้ย ฝั่งนี้เขาเรียกว่าตัวผู้ตัวเมียก็คือเป็น ให้ตัวผู้เนี่ย หมุนใส่เข้าไปได้ <laughs> มันจะเกลียวมันจะพอดีกันนี่เห็นไหม แล้วก็ มันจะกางขาอย่างนี้ออกได้เห็นไหมเป็นสามขานะเป็นสามขานั่นเห็นป่ะ เห็นไหมฮะเวลาเราแบบ อย่างเงี้ย โอเค เอาถ่ายต่อ เห็นไหมฮะ ถืออย่างนี้ก็ได้ปึ๊บเอาไปถืออย่างนี้ก็ได้ ถืออย่างนี้ก็ได้เวลาถือ หรือจะถืออย่างนี้ก็ได้ <laughs> แล้วแต่นะแล้วแต่เราจะถืออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรา บางที เราถ่ายอยู่เนี่ย คลิปมันจะยาวเวลาเราเดินถ่ายมันเมื่อยมืออ่ะบางทีเราถือมือซ้ายอยู่มันเมื่อยมือแล้วก็เอามือขวามาถือแทน ประคอง ซ้ายก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยซ้ายแล้วก็ถือขวาต่ออย่างเงี้ย นี่เห็นไหม บางทีถือไปถือมาเนี่ยบางทีมันโอ้ คันไม้คันมือหรือว่าอยากจะสะบัดแขนยืดแข้งยืดขาเงี้ยบางทีถ้าเราทำเงี้ยมันก็จะต้องถืออย่างนี้ใช่ไหมก็ได้แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะสะดวกกว่าก็จับถือเลยจับถือเลยอย่างเงี้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันอย่างเงี้ย ถือ สะบัดแขน เช็ดไว้ เช็ดไว้อย่างเงี้ยเป็นต้น โอเค นะก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้อย่างนี้ดีกว่า นี่นะฮะ ผมก็จะสะบัด อย่างนี้ก็ได้นะหมุนอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม คิ้วอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่า dolly dolly คือ มันไม่ใช่การซูมแต่มันเป็นการเคลื่อนตัว กล้องหรือว่าเคลื่อนตัวสมาร์ทโฟนเข้าหาวัตถุที่ถ่าย dolly เรียกว่า dolly ดึงออก มันไม่ใช่การซูมนะถ้าซูมมันก็กล้องนั้นมันจะอยู่ที่เดิมแต่ภาพมันถูกซูมเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยเรียกว่าซูมแต่นี่มันไม่ใช่การซูมแต่มันคือการ dolly เดินเข้าไปหาแบบอย่างเงี้ยโอเค เอาละฮะผม คลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตาม ด้วยตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ สุดยอด หยุด โอเค โอ้ กี่นาทีเนี่ย <laughs> เยอะเหมือนกันโอเค28นาที เริ่มร้อนแล้วโอเค